ค่ะ
สำหรับข้อพิพาทเรื่องที่ดินทำกินระหว่างรัฐกับประชาชนในกรณีสวนป่าโคกยาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินั้นเป็นสาเหตุให้หลายครอบครัวต้องขาดเสาหลักไปค่ะและปลายเดือนนี้ คณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนจะใช้ตำแหน่งประกันตัวผู้ต้องคดีให้ออกมาใช้สิทธิต่อสู้ในชั้นศาลติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานค่ะ
แม่คำพันธ์กุลหงษ์หญิงชราวัย 71 ปีพร้อมเพื่อนบ้านได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อทองกุลหงษ์สามีของแม่คำพันธ์ซึ่งศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 4 เดือนโดยไม่รอลงอาญาซึ่งพ่อทองได้ยื่นอุทธรณ์แล้วแต่ไม่มีเงินประกันตัวจึงถูกฝากขังไว้ที่เรือนจำภูเขียวมากว่า 1 สัปดาห์แล้ว พ่อทองแม่คำพันธ์กุลหงษ์และอีกหลายครอบครัวยืนยันว่าพวกเขาเข้ามาอยู่และทำมาหากินในพื้นที่นี้ก่อนการประกาศเขตป่าสงวนแห่งชาติภูซำผักหนามจากนั้นพวกเขาถูกให้ออกจากพื้นที่จนกลายเป็นคนไร้ที่ดินทำกิน
มาอยู่ แต่ลูกอันไอ้คน โตนี่แต่อายุ อยู่โรงเรียนอยู่ป.1 ป.2 พุ่นละ อันมาอยู่นั่นบ้านนี้เพิ่นไล่หนีแล้วก็เลยพาลูกตอนร้อนตอนร้อนลง ไปกรุงเทพก็เฒ่าแล้วก็บ่ไหวก็เลยพาลูกมากลับมาอยู่จังซี่ล่ะ เพิ่นว่าสิหาที่ทดแทนให้ก็บ่ได้จักเที่ยว่าบ่ได้ได้อยู่ปีนึง ก็ได้เฮ็ดอยู่ปีหนึ่งบาดนี้แต่หันมาก็ลอยแพ ก็พาลูกไปหารับจ้างรับบายกิน ลงกรุงทอกกรุงเทพไปตัวทีบตัวแดนนั่นแหละ
กระทั่งมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเมื่อปี 2554 ให้มีการผ่อนปรนให้ชาวบ้านทำกินได้จนกว่าการแก้ปัญหาจะยุติแต่ในพื้นที่กลับถูกดำเนินคดีรายวัน
สู้ให้ก็เพื่อภายหน้าไปลูกสิเฮ็ดจั่งใดสิได้อยู่ได้กินน่ะ แนวเฮาก็บ่ได้เฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดอิหยังไปลักคนกินกระจับเฮ็ดกินกระจับนี่มันก็ หนาอยู่บ่มีความสิเว้าเลยยายเห็นไปขอผัดสิว่า ตีนมือมีครบอยู่เป็นหยังจังบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันบ่มีที่หาหม่องสิเฮ็ดสิทำนี่แล้ว สิเอาใส่มาเฮ็ดมากินมาเฮ็ดมาทำ
<laughs> 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้ นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน จะใช้ตำแหน่งของตนประกันตัวพ่อทองเพื่อสู้คดี ส่วนคนอื่นที่ถูกคดีจะใช้เงินกองทุนยุติธรรมมาเป็นหลักทรัพย์ประกันตัว ยังมีอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศที่พบว่าเกษตรกรรายย่อยต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับพ่อทอง การลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมให้กับเกษตรกรยังเป็นวาทกรรมที่เสมือนย่ำเดินอยู่กับที่ยังไม่สามารถก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเป็นรูปธรรมได้ อุบลบุญมาก นักข่าวพลเมืองกลุ่มสื่อเสียงคนอีสานรายงาน